สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านเหมาๆนะพี่นะมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะครับ ชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไง พูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะพี่นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แอดมาได้เลยนะฮะ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับ ก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนนะพี่นะ เวลามีคลิปใหม่มาลงนะฮะ ผมก็จะแจ้งเตือนพี่ๆผ่านไลน์แอดก่อนเลยนะครับ ก็วันนี้ได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดเต็มๆเลยนะ อ่า หลากหลายนะครับเนาะ หลากหลาย แล้วก็เป็นพระบ้านๆที่แบบคัดมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับนะ ชิ้นแรกองค์แรกวันนี้นะครับ นี่ฮะ เหรียญใหญ่ๆแบบนี้ครับ <coughs> เหรียญนี้นะครับนะ เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกนะครับ วัดสาลีโข อ่า เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ พระค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็ถือว่าสวยยังสวยอยู่นะครับเนาะ ยังมองเห็นอยู่นะฮะ องค์นี้นะครับนะ ถ้าเป็นเนื้อหลักๆ พวก เนื้อทองแดงหรือว่าเนื้อเงินอะไรเงี้ยก็จะโหราคาแรงมากนะพี่นะ แต่ว่าองค์เนี้ยผมได้มาเป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับ เนื้อตะกั่วรองพิมพ์ก็เป็นเนื้อที่เขาใช้ไว้ไว้รองแบบอ่าเวลาปั๊มช่วงแรกนะครับเนาะ เขาก็จะใช้ตะกั่วเนี่ยรองพิมพ์ก่อนนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นพระที่ ถามว่าหายากไหมก็ก็น่าจะหายากนะครับ เพราะว่าอ่าตัวตะกั่วเนี่ยไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับเนาะ ส่วนใหญ่พวกนี้เขาเอาไว้ปั๊มรองบล็อกรองพิมพ์เฉยๆนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะฮะ ไปแบบนี้แหละนะครับเนาะ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ ตะกั่วแล้วเก่ามากนะพี่นะ เนี่ย ไขตะกั่วนี่ขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ วัดสาลีโขนี่ก็เหรียญประสบการณ์นะพี่นะ อ่ะ ลองดูครับพี่นะฮะ ดูชอบจัดไปแล้วกันเนาะ รายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับ อ่า เอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะ เอาไปห้าร้อยนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สองครับ <coughs> องค์นี้เป็นพระยอดธงครับผม เราจะซูมเลยนะฮะ ซูมให้ดูกันนะครับเนาะ อ่ะ ยอดธงองค์นี้นะครับเนาะ ก็หน้าตาสวยนะพี่นะ เป็นศิลปะอยุธยานะครับ องค์นี้หน้ากลมนะฮะเจ้าของเนี่ยน่าจะไปทาทองทับมานะครับ เนื้อหาด้านในเป็นสำริดนะครับ ส่องให้ดูเนื้อกันนิดนึงนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนื้อเก่านะพี่นะ เนื้อด้านในนี่คือเก่าเลยนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะฮะ แล้วก็น่าจะ น่าจะมีการไปทาทองทับมานะครับ ลองดูแล้วกันนะพี่นะ ชมชอบจัดได้จัดนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ เอาไปห้าร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สามครับ นี่ฮะเคยเคยเห็นกันไหม องค์นี้นะก็ก็ถือว่าเป็นพระที่ที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับเนาะเป็นพระพิมพ์พุทธกวักนะครับ อ่าพุทธกวักเจ้าคุณศรีนะครับเนาะก็สองสี่กว่านะพี่นะนี่ฮะ เหรียญหล่อโบราณนะพี่นะ สองสี่กว่า นะครับเนื้อหาดีเลยพี่นะเนื้อทองเหลืองเนื้อทองผสมเนี่ยเก่าแห้งแล้วก็สวยมากนะครับ เนื้อหาพระก็ตามภาพนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะฮะ อ่าส่วนเรื่องการสึกหรอเนี่ยมีบ้างมีบ้างแน่นอนครับผมพระสภาพใช้นะครับเนาะ ก็เอาตามนี้นะครับใครที่เล่นสายนี้เก็บสายนี้ก็เก็บได้ก็เก็บนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สามนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ นี่ฮะเหรียญหล่อนะ ชิ้นนี้เป็นเหรียญหล่อพระทบนะฮะแต่ว่าเป็นพิมพ์สองหน้าอีกหน้านึงเนี่ยผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรคือคือตอนได้มาเนี่ย ผมเห็นด้านเดียวผมไม่รู้ด้วยว่าเป็นหลวงพ่อทบนะอีกด้านนึงอะ คือเห็นตอนเห็นเห็นด้านหลังเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ นี่มาพร้อมกรอบนะผมแกะให้ดูเลย นี่ฮะ คือตอนเห็นนะผมเห็นแต่ด้านนี้นะครับเนาะแล้วก็พอพลิกดูด้านหลังนะเออเป็นเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับเนาะเห็นไหมฮะ แล้วพี่ดูเนื้อหานะพี่นะเนื้อแบบนี้ผมว่าเก่านะครับ เนี่ยเนื้อทองผสมแล้วก็เนี่ยรอยตามมุ้งรอยอะไรเนี่ยเห็นชัดเจนเลยพี่นะแล้วก็แห้งนะครับคราบสาแดงขึ้นคุมแบบนี้นะครับ เนี่ยบ้านๆเลยพี่นะวันนี้เพิ่งไปได้มาเมื่อเช้านี่เองนะครับ ตะไบก้นดีด้วยนะฮะตะไบหยาบนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นสองหน้าแบบนี้นะพี่นะ ผมไม่รู้ปีอ่ะอันนี้ต้องบอกตรงนะผมไม่รู้ปีนะครับเนาะก็ใครสายนี้ก็เก็บได้เก็บแล้วกันนะฮะพระสวยๆแบบนี้อย่าพลาดนะครับเนาะ อ่าส่องให้ดูเนื้อนี่ครับ เห็นไหมพี่ เนื้อมาเนื้อดีจัดเลยนะพี่นะเนื้อดีจัดเลยนะครับ พวกนี้รูปหล่อทองผสมนะพี่นะก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับอ่ะดูชอบจัดไปแล้วกันนะพี่เนาะเอาไป ห้าร้อยบาทนะครับเอาไปห้าร้อยนะเดี๋ยวผมใส่กรอบไปให้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังกันแล้วเนาะเดี๋ยวจะได้ดูกันไปก่อนนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ <coughs> รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะพระสภาพสึกหน่อยนะพี่นะแต่ว่าสวยนะครับแล้วก็ รอยรอยปิ้นข้างเนี่ยค่อนข้างที่จะคมนะครับเนาะอาจจะไม่ได้เก็บตะไบมานะครับก็ถือว่าเดิมดีนะครับนะถือว่าเดิมดีนะครับเนี่ยก้นนะครับ องค์นี้แก่ทองนะพี่นะแก่ทองจัดเลยนะครับนี่พี่ดูเนื้อ เห็นไหมฮะเล่นไฟเลยนะพระแบบนี้ นี่ครับ เราดูคราบครับ เก่าแล้วเดิมเลยนะพี่นะแบบนี้นะฮะนี่ครับ พระแก่ทองพระแก่จัดเลยนะ ร้อนหนักด้วยนะพระองค์นี้นะฮะ อ่ะตามนี้แล้วกันนะครับเนาะดูชอบดูเป็นจัดไปนะพี่นะดูสนใจก็ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับภาพภาพเพิ่มเติมภาพนิ่งๆทักมาได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับรายการนี้รายการที่ห้านะครับนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ เป็นพระชัยนะฮะชิ้นนี้เป็นพระชัยเอ่อผมได้มาวันนี้พระชัยผมได้มาสามองค์นะแต่ว่าผมไม่มั่นใจที่ว่าเป็นท่านเจ้ามาหรือเปล่าหรือว่าเป็น เจ้าคุณอะไรนะ วัดสุทัศน์นี่แหละนะครับเนาะแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะว่าเป็นว่าเป็นหลวงพ่ออะไรสร้างคือพระเนี่ยค่อนข้างเก่าอยู่แล้วนะครับเนาะเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะเก่าอยู่แล้วนะแล้วก็องค์นี้ก็แก่เงินด้วยนะครับเนี่ย แก่เงินด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนื้อดีนะพี่นะเนื้อดีพระแก่เงินนะเป็นเนื้อโลหะผสมนี่แหละนะครับเนาะแต่ว่าพายเงินเนี่ยขึ้นเยอะมากตามซอกตามอะไรเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมไม่ยัดที่แล้วกันเนาะเหรียญอารูปหล่อองค์นี้นะครับผมไม่ยัดที่นะครับเอาเป็นว่าดูชอบดูเป็นจัดไปแล้วกันเนาะพี่เนาะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ นี่ฮะเหรียญอันนี้ก็เดิมๆเลยพี่นะเดี๋ยวผมแกะให้ดูคือคือบางทีบางอย่างเนี่ยไปได้มามันมันไม่สามารถแกะดูได้ตอนที่ที่ไปตีเหมาของเนาะบางทีมันก็ต้องใช้ความไวนิดนึงนะฮะก็ อ่ะนี่ได้มาแบบนี้ขออนุญาตแกะพร้อมกันเลยนะนั่งดูพร้อมกันนี่แหละนะครับคือ เมื่อเช้าเนี้ยผมไปได้ของมันก็มันก็คือสายแล้วนะครับแล้วก็รีบกลับมาทำคลิป นะฮะ โอเค อ่ะเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะฮะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้า โอ้สวยนะพี่นะนี่ครับ ผิวพระเดิมเลยนะพี่นะแล้วก็หน้าตาติดคมชัดนะครับ พระมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับเนาะ นี่มือนะฮะคมดี นะครับ โอเคคมคมดีฮะ <laughs> คือไม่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 รู้ว่าเขาเขาดูตำหนิอะไรกันตรงไหนเนาะเพราะว่าผมก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับพระสภาพใช้นะพี่นะสึกหน่อยนะฮะอ่ะรับสภาพได้จัดไปแล้วกันนะพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ นี่ครับ นาคปกวัดสุทัศน์ฮะได้มาหนึ่งองค์ครับ องค์ใหญ่นะองค์นี้นะเป็นพระเนื้อทองผสมหรือว่าเนื้อโลหะผสมนะครับเป็นพิมพ์นาคปกองค์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้อุดกิ่งด้วยนะครับ กิ่งได้ยินชัดเจนครับพี่นะฮะ ส่องให้ดูหน้ากันนิดนึงนะครับอ่ะนี่ครับดูเนื้อแล้วกัน เห็นไหมฮะเนี่ยสภาพพระบ้านครับพี่หนีไม่พ้นครับพวกคราบพวกนี้เจอบ่อยนะฮะ เจอจนชินไปแล้ว นะครับ ผงผ้าคราบอ่าคราบฝุ่นคราบผงนะครับเนาะมีให้เห็นครับ เนื้อพระก็ดีด้วยนะพี่นะ เป็นพระพระนาคปกนะครับเนาะเป็นพระนาคปกอุดกิ่งนะครับวัดสุทัศน์นะพี่นะเอาไปห้าร้อยครับผมพระสวยๆแบบนี้นะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่เก้าครับ นี่เลยฮะ ตรงนี้ก็สำริดนะพี่นะได้มาตรงนี้หน้าสวยด้วยนะฮะ <coughs> เป็นพระสามขานะครับเนาะจริงๆก็ก็คือเขาก็เรียกเป็นพระสามขานี่แหละนะครับเนาะเนี่ย เนื้อเป็นสำริดนะครับ เมื่อวานได้เนื้อชินวันนี้ได้เนื้อสำริดนะพี่นะแต่เมื่อวานเป็นสุโขทัยนะอ่านี่ครับ วันนี้นี่ผมดูแล้วเป็นศิลป์น่าจะเป็นกำแพงนะพี่นะน่าจะเป็นกำแพงนะครับ เนี่ยองค์นี้หน้าสวยมากนะครับหน้ายิ้ม เป็นขนาดที่ตั้งบูชาได้นะพี่นะแล้วก็คล้องก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับเนาะใส่ตลับคล้องดีๆนี่ผมว่าสวยเลยนะฮะนี่ เนื้อสำริดนะเนื้อสำริดนะครับ ไข่ขึ้นนะครับเนาะแล้วก็มีคราบ ไข่คราบสนิมเขียวขึ้นนะครับ สนิมหยกนะ อ่ะตามนี้เลยพี่นะครับ สายสำริด อย่าพลาดครับนี่เก่าจริงนะพี่ดูตรงฐานนะนี่นี่นี่ส่องให้ดูได้เลย เห็นไหมครับ เนื้อนี่เก่าจัดเลยฮะ รายการที่เก้านะครับนะ เป็นพระรูปหล่อเนื้อสำริดนะครับพิมพ์สามขานะพี่นะดูชอบก็จัดไปแล้วกันนะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ นี่ฮะวนกลับมาโขทัยครับผมนี่ก็มันจัดเลยนะพี่นะได้มาเมื่อเช้านะฮะ องค์นี้เป็นพระเชตุพนบัวสองชั้นพี่นะครับเนื้อเป็นชิ้นเงินนะ ผมดูดีเลยนะครับนะชิ้นนี้นะผมดูดีเลยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะชิ้นเงินเนี่ยรอยระเบิดรอยรอยลั่นเนื้อเนี่ยมีให้เห็นนะครับเนาะก็เอ่อเขาเรียกรอยระเบิดเนื้อนะครับเนาะมีให้เห็นนะครับแล้วก็ พิมพ์พระก็ยังถือว่าคมนะพี่นะแล้วองค์นี้เป็นบัวสองชั้นนะครับ พระเชตุพนนี่เป็นพระจริงๆที่เป็นพระที่น่าคล้องน่าเก็บนะพี่นะประสบการณ์เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะนี่ครับดูด้านหลัง ธรรมชาตินะพี่นะเดิมเลย พระองค์นี้คือธรรมชาติเดิมๆเลยพี่ เห็นไหมฮะ สวยจัดแบบนี้พี่นะดูชอบจัดไปพี่ ห้าร้อยพอ <laughs> เอาไวๆนะเอาไปห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ นี่ฮะพระแก่ทองมาอีกหนึ่งองค์นะครับเนาะชิ้นนี้นะครับนะเป็นพระชัยนะครับเป็นพระชัยนะพิมพ์เนี้ยผมดูเป็นท่านเจ้ามาเลยนะครับเนาะคือพิมพ์เนี้ยผมอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเนาะแต่ว่าผมเคยเห็นพิมพ์ที่ลักษณะคล้ายกันแต่ว่าเป็นฐานสูงแล้วก็มีเลขร้อยแปดก็คือท่านเจ้ามาสร้างนะครับแล้วก็มีพิมพ์นี้อีกหนึ่งพิมพ์นะที่ว่าคลับคล้ายคลับคาว่าจำได้ว่าเป็นท่านเจ้ามานะฮะแล้วก็ อีกพิมพ์ก็คือเป็นพิมพ์เล็กเลยเนาะที่ของท่านเจ้ามานะฮะอ่ะก็อันนี้ผมดูเป็นท่านเจ้ามาพี่ๆดูเป็นที่ไหนผมไม่รู้นะครับเนาะถ้าอันไหนถ้าพี่ๆท่านไหนที่รู้จริงๆหรือว่าแบบชัวร์ๆก็ทักมาบอกกันได้นะครับเนาะองค์นี้นะครับเป็นพระรูปหล่อที่ลักษณะก็แก่ทองดีนะครับเนาะแก่ทองดีนะฮะนี่ พี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมครับแล้วเนื้อย่นสวยมากนะครับเนาะ นะครับ คราบน้ำทองคราบอะไรคือวิ่งดีมากพี่ อ่าอ่ะเอาเป็นว่าดูชอบจัดไปแล้วกันเนาะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ ชิ้นนี้เป็นจอบเล็กนะครับนะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะฮะมาพร้อมตลับนะครับ อันนี้ก็ได้มาเมื่อเช้านะพี่นะเมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ยผมผมรู้สึกจะขายไปองค์หนึ่งนะครับเนาะคล้ายๆกันแบบนี้แหละนะแต่ว่าองค์นี้ก็จะเข้มๆนิดนึงนะผิวนะครับ นี่ฮะ อ่ะตามนี้เลยพี่นะครับดูชอบจัดไปนะฮะ เอาไปห้าร้อยครับผมเอาไปทั้งตลับนี่แหละนะฮะแถมตลับให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาครับผมนะพระปิดตานะครับ อ่าเนื้อเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะผมพยายามส่องหารอยจานอยู่คืออาจจะมีแบบบางๆนะพี่นะแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับนะในเนี่ย เหมือนจะมีอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะพี่นะ ส่องแล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่าเนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยเก่าจัดเลยนะพี่นะเนี่ยพี่ดูคราบนะ นี่ครับ อ่ะดูให้ชอบพี่นะดูชอบจัดไปแล้วกันนะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ พระสมเด็จครับผมองค์นี้ผมละลงอ่าผมลงไปแล้วรอบนึงนะฮะก็ เหมือนเดิมครับผมนะปิดไม่โอนนะครับก็ไม่เป็นไรนะผมเอามาลงใหม่ให้ละนะครับพี่ๆท่านไหนที่ยังชอบอยู่ก็จัดไปแล้วกันเนาะองค์นี้นะฮะพระแบบนี้พี่นะผมบอกเก็บได้เก็บจริงๆนะครับเนาะสมเด็จสวยๆแบบเนี้ยนะฮะพิมพ์ทรงนี่ชัดเจนนะครับนะคมสวยงามแล้วก็เนื้อพระเนี่ย ต้องบอกว่ามันครบสูตรนะครับเนาะเนี่ยเนี่ยเม็ดดำเม็ดขาวนะเม็ดขาวที่เป็นก้อนเนื้อพระนะครับเนาะแล้วก็เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยมีครบนะครับเห็นไหมฮะ เก่าสวยแบบนี้พี่นะพร้อมตลับด้วยเลยนะครับจัดไปพี่เอาห้าร้อยบาทนะฮะ อ่ะห้าร้อยหมดละนะครับ รายการต่อไปนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทครับ มีองค์เดียวเลยพี่เจ็ดร้อยบาทนะเป็นพระเทิดนะพี่นะพิมพ์หน้าใหญ่นะครับนี่ฮะ องค์นี้หน้าสวยมาก ลพบุรีนะพี่นะลพบุรีนะครับนี่ผมส่องให้ดูหน้าด้วย หน้าสวยมากนะครับหน้าคือหน้ากลมแล้วสวยนะฮะ เห็นไหมครับแล้วสนิมแดงคือแตกสวยมากนะพี่นะ เห็นไหมครับ นี่สวยแบบนี้เลยพี่ หลังนี่รูรอยตัดสิวดิคมกริ้งเลยนะฮะ เห็นไหมครับไม่ไม่แบบ ตื้นไม่เบลอไม่ไม่มนไม่อะไรเลยนะเขาตัดสิวเขาใช้สิวตอกเอานะพวกนี้นะฮะ นี่ครับ พระเทิดนะพี่นะหน้าใหญ่ครับผมสวยๆแบบนี้พี่ดูดูให้ชอบนะดูชอบก็จัดไปเลยพี่นะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ อ่ะนี่ได้มาอีกหนึ่งองค์นะ คือเมื่อวานเนี้ยได้เป็นเลี่ยมเงินเลี่ยมเงินกรอบใช่ไหมพี่แต่อันเนี้ยเป็นเลี่ยมเงินเดิมนะจับเงินในนะครับ แล้วเลี่ยมพลาสติกทับนะด้านไอ้ข้างในเนี่ยเป็นเงินนะพี่นะผมส่องดูละนะฮะอ่าเป็น หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับองค์นี้ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่าน่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับเนาะเนี่ยพี่ดูดิแล็กแห้งๆแบบนี้ครับ แล็กแห้งๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะครับแล้วก็เลี่ยมเงินจับเงินมาเดิมๆแบบนี้อ่าด้านในเนี่ยมันมีร่องรอยการใช้นะครับก็ถือว่าเป็นพระขายตามสภาพแล้วกันนะครับ รับสภาพได้จัดไปนะพี่นะเอาพันห้าครับ สวยจัดพี่ นะสวยจัดๆเลยนะครับ อ่ะดูชอบจัดไปพี่นะพันห้านะครับรายการต่อไปนะครับรายการสุดท้ายครับผม อ่าองค์นี้ครับองค์นี้ก็เป็นเลี่ยมเงินหนาเลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระส่วนเดี่ยวฮะ อ่ะน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเป็นพระส่วนเดี่ยวหลังซุ้มนะครับขึ้นกุวัดพระธาตุใช่ไหมพี่สุพรรณบุรีนะฮะ <coughs> อ่ะส่องให้ดูหน้าด้วยนะครับนี่ครับ เนื้อชิ้นเงินต้องแบบนี้เลยฮะธรรมชาติเราเดิมจัดเลยพี่ นี่รอยระเบิดเนื้อนะครับ คราบขาวนะคราบไข่ขาวนะครับ เนี่ยเราพิมพ์ทรงคือดีจัดเลยนะพี่นะ แล้วพระองค์นี้ไม่มีทะลุนะครับเนาะ ไม่มีทะลุไม่มีหักบินนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ ซุ้มคมๆแบบนี้เลยพี่ ส่วนเดี่ยวหลังซุ้มครับพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาด้วยนะครับพระแบบนี้ไม่เก็บจะเก็บแบบไหนพี่นะสายสุพรรณนะพี่นะอ่ะเป็นว่าห้ามพลาดแล้วกันนะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับเนาะเพราะพระสุพรรณที่ผมได้มาชุดหลังได้มาแค่สามองค์ที่แบบสวยๆแบบเนี้ย นะฮะไปแล้วนะพี่นะก็นี่เหลืออยู่สององค์เหลือองค์เมื่อวานเจ้าขุนพลนะครับแล้วก็องค์นี้ที่เป็นส่วนเดี่ยวหลังซุ้มนะพี่นะก็ถือว่าเป็นพิมพ์พระหายากนะฮะก็อันไหนอันไหนไปไม่ได้เดี๋ยวก็เก็บของไปเรื่อยนะพี่นะ นี่ฮะ อ่ะสวยๆแบบนี้ครับผมดูให้ชอบนะครับเนาะดูชอบดูสนใจจัดได้จัดเลยนะครับ สองพันห้าร้อย พี่นะครับชมชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะฮะ ก็ตามนี้นะครับผมนะวันนี้มีของเท่านี้นะครับดูไม่ทันชมไม่ทันนะครับอยากได้ภาพนิ่งๆภาพเพิ่มเติมนะครับอยากได้รายละเอียดอยากทักมาคุยกันทักมาได้เลยพี่นะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันทักมาคุยกันได้นะฮะก็เบอร์โทรตามนี้นะครับนะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแอดมาได้เลยนะฮะหรือพี่ท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะครับก็เป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะครับเนาะแล้วก็เวลาพี่ๆทักมาผ่าน ไลน์ แอดเนี่ยก็จะตอบไวนิดนึงนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ